ผมมีแนวค่า ขอบคุณทางทองภักดีนะครับที่เรียนให้ทางพี่น้องแฟนทางไล คืนมือคืนใจ
36
5เชิญครับทองภักดี ตัดสินใจเรื่องกันเด้อเราไปจัดความเสียเวลานะครับ ลงสตา ทำคะแนน ได้หลายๆนะครับทีมงานทองภักดี
2
โชคดี
3 2 1ไป
ขอบคุณนะครับ
เลข36 5เบิ่งกันไปนะครับ
ครับก็ดีนะครับ ลุ้นกันนะครับหนึ่งในสายการบินไทยนะครับทองภักดี
ระบบการเขามาเริ่มเบาบางนะครับ ห่างจากเมืองกรุงออกมาประมาณว่า รังที่โปรยปลายบางๆ โยกเบาๆลงเบาๆ
เรียกตำรวจนะครับผมมาด้วยกันเด้อ เดินต่อ
ทำแต่ยังมีโปรยปลายบางๆเหมือนเดิม สำหรับทองภักดี นะครับ เบามา เป็นกระเบาครับ เบาแล้ว มา 100 ผ่านไป ลอยเงินเลยมันลอยเงิน เอาไปลองเบิ่งตำแหน่งขาวยืนยืนออกมาตั้งใจนะครับบั้งไฟ เสียงออกมาได้ประมาณ2 วา อันนั้นเป็นตำแหน่งหางของทองภักดี ร้อย เป่า โปรแกรมติดแรกแต่ที่มันบ่ดีเลยครับ
งามตอนหัวหมายที่หมายลงโม เปล่า ทอดใจผู้บาย ตกใจ ย่านเงิน เจ้าได้ฟังเปล่าดาวลอยจังคอยลง ให้เจ้าลงข้าฟ้าอย่าลงฟ้า ตาลอยอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวหูมอง อย่าไปตกลงอ่อนไปละที่แม่น้ำใหญ่ ความไหลบางเก่าเอาไปทางลุ่มเอ้ย เดี๋ยวแค่
บ่ได้แล้ว
แค่ มารับจังหวะ240 มา อยู่ที่ขวางที่ อาจอยู่ในขาวบางๆขวาด้านขวา หางด้านซ้าย โยกกลับไปที่หางด้านซ้ายหัวด้านขวา ก็จะ เป็นตาเปล่ากันนะครับ ตาเปล่าใจเย็น
ตาสองตาเสยผมบอก
ที่มองก่อน อยู่เบาๆลงเบาๆ
ตรงแรกมานั่งเลยตรงแรกมาเป็นแบบได้ทำไม ตรงแรกมานั่งเลยตรงห้อง เสือจะมาตลอด
เป็นไทยผู้ใดน ตอนนี้ไป
ยังไงที่300กว่าผมจะเริ่มไป
โอ้ยทำเองนะครับคนแล้ว
ว้าว เชิญเลยครับ
เปลี่ยนมือ โยกเบาๆ ขาวบางๆนะสำหรับว่าที่มันเงิน
ว่าตายเสียดายนะครับเพราะว่าฝนตกค่ำอยู่1 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงกว่า
ก็นาฬิกาของกลางไว้
300หนัก โอ้เบาดีครับ ทองภักดี บวกเลขฝังทอง
เบอร์เลข 409
ขออนุญาตนะครับเอาหาหอเจ้าของเด้อเคลียร์กันได้นะครับบนเบียดบนเบียดครับเบิ่งแล้ว เราจะหันมาทางเป็นผู้ทอดนะครับ ดึงกันอยู่หาหมื่นเลยเด้อ ผู้ใดอยากเปิดก็มาให้ทอดนะครับ นี่เพชรผู้ทอดนี่ อ่ะเชิญต่อทั้งหมดครับเชิญ
360ผ่านไป จากลงมาอีก67 วินะครับ บวกเพิ่มผม
บวกแล้วก็จะได้423
แต่เบิ้งผมว่า423แต่ว่าเป็น30ไปแล้ว
ก็บวกอีกเยอะกันเลย
เราบวก7ผมมีแนวค่า ขอบคุณนั่งว่างภักดีนะครับที่เรียนให้ทางพี่น้องแฟนทั้งหลาย ชื่นมื่นชื่นใจ มาตรฐานดีมากๆใน ขาว ตามป้ายทะเบียนออกมาในน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่นี่
เขาอีนะตัวใหญ่นะ
ก้อนดินดำนางๆ2-3 ก้อน
ได้หลายจุดอยู่ตลอด
ได้เยอะได้เยอะ ลองของแท้ของแท้ตาบักต้นนะครับ ไทย สุดยอด แน่นอนของเขา ของฝากจากน้องแอมมองนะ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา ตึง444โอ้ย
444 คะแนน ทองภักดีนะครับ